และนี่คือคำยืนยันจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพแองเจิล
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ช่วยแนะนำตัวเองกับคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ชื่อสาครนามสกุลฉิมพีนะ
ประกอบสัมมาอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้คุณพี่ขา
ประกอบอาชีพค้าขายพริกแกง
อยากให้เล่าให้ฟังค่ะว่าปัญหาภายในของคุณพี่ที่เป็นคุณพี่เป็นอะไรคะ
ปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนะ
ค่ะ
มีรอบเดือนแล้วมันจะมีแบบมีเรื่อยอ่ะ
ค่ะ
มีเรื่อยมีไม่หมด
ก็คือเวลาที่คุณพี่เป็นรอบเดือนเนี่ยก็คือจะมากระปิดกระปอยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ทราบว่าคุณพี่สาครนอกเหนือจากว่าประจำเดือนมากระปิดกระปอยแล้วจึงมีปัญหาเรื่องของฝ้าบนใบหน้าด้วยใช่ไหมคะ
มีฝ้า
ค่ะ
ฝังลึกฝ้ามานานแล้ว
อืม
ทำอะไรก็ไม่หายทาอะไรก็ไม่หาย
คือบอกว่าไปรักษาใช้ครีมสารพัดเลยหมดไปหลายตังค์แล้ว
ใช้ครีมแพงๆถูกอะไรก็
ค่ะ ใช้ของแพงก็แล้วของถูกก็แล้วยังไม่หายอีกนะคะ
ไม่หาย ไม่หายเลย
ที่มีปัญหาหลักๆก็คือเป็นฝ้าแล้วก็ผิวด้วยใช่ไหมคะ
ผิวหน้าดำ
ค่ะ
หน้าไม่ใสหน้าไม่แบบว่าไงล่ะไม่หน้ามันแห้งเลยนะ
ค่ะ แล้วพี่ได้มีโอกาสมารู้จักกับแองเจิลได้อย่างไรคะคุณพี่สาครคะ
อ๋อแฟนก็ฟังเป็นแฟนวิทยุอยู่
อ๋อ แฟนเป็นแฟนรายการค่ะของอาจารย์โกเมนหงษาพยากรณ์อยู่
แฟนก็ฟังรายการทุกวัน ของอาจารย์จะมีค่ะ
หลังจากทานไปแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นกับสุขภาพของเราบ้างคะคุณพี่คะ
ทานแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันหายนะที่ว่ามันมีไหลรอบเดือนหายอยู่เรื่อยเลยเนี่ยแล้วก็เป็นกระปอยอ่ะมันหยุดละหยุดแล้ว
ค่ะ หยุดไปก็คือไม่มาละไม่มาละไอ้ที่ว่ามาทั้งเดือนต้องใส่ผ้าอนามัยตลอดเนี่ย
หยุดแล้วหยุดแล้ว ไม่มา หยุดแล้วนึกว่าจะไม่หยุดหยุดแล้ว
ก็คือ หยุดแล้วก็คือมีมาปกติ
มีมาปกติ
ประจำเดือนดีไหมคะ
ก็ดีมีรอบเดือน
ค่ะ
แบบตอนแรกๆมันก็มีกลิ่นมากเลยนะมีกลิ่นนะมีกลิ่น
อืม ค่ะ
แต่ก่อนนะมีรอบเดือนแล้วมันจะมีกลิ่น
อืม มีอาการตกขาวร่วมด้วยไหมคะ
ตกขาวไม่มีแต่ว่า
ตกขาวไม่เป็น
มันมีกลิ่นนะ
ค่ะ
ทีนี้พอกินน้ำเจ้าแล้วมันจะมีธรรมดาแต่กลิ่นแบบไม่ค่อยมีไม่ค่อยแรง
ก็คือหมายความว่ากลิ่น
กลิ่น
ของประจำเดือนนี่คือลดลง
ลดลงไม่มีกลิ่น
ค่ะ แล้วใบหน้าล่ะคะ คุณพี่ขาตอนนี้เป็นยังไงคะ
แต่หน้าฝ้าลดลงค่อยๆค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็คือตอนนี้ฝ้าจางลงแล้ว
ดีขึ้น
ผิวพรรณเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ขา
ฝ้าจางลง ฝ้าจางแทบหมดแหละ
อ๋อฝ้านี่จางเกือบหมดแล้ว
แล้วก็
ผิวเป็นยังไงบ้างคะ
เกือบหมด ผิวก็ชุ่มชื้นหน้าตาดูขาวดี
หน้าตาดูขาวสดใสขึ้น
นะ
เปล่งปลั่งขึ้นว่าอย่างนั้น
สดใสขึ้นดู
เรียกได้ว่า
สดชื่นขึ้น
กลับมาเป็นสาวรอบสองอีกครั้งหนึ่ง
นะ สาวรอบสอง
<laughs> กลับมาเป็นสาวรอบสองอีกเมื่อได้ลองผลิตภัณฑ์แองเจิล
นะ มีแต่คน ทักด้วย มีหายไปเองได้ฝ้าเพิ่มมันก็หายไปเองพอตอนหลังๆนี้แบบมันแบบว่าไงล่ะมันอันไม่อยู่นะอันที่ไม่อยู่พอกินแองเจิลไปแล้วมันก็หายไปนี่
ก็คือหมายความว่าทำให้ช่องคลอดของเรากระชับขึ้นนะคะ ค่ะ คุณพี่สาครคะ ทานแองเจิลมาทั้งหมดณวันนี้กี่กล่องแล้วคะ
สองกล่องแล้วนะ
2 กล่องแล้วใช่ไหมคะ
จ้าจ้ะ
เราเริ่มรู้ว่าตัวเอง อาการต่างๆ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เริ่มรู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่
ตั้งแต่กล่องแรก
ตั้งแต่กล่องแรกเลยที่ทานใช่ไหมคะ
กิน นะ กล่องแรกกินแล้วก็รู้แหละ
กล่องแรกทานไปก็รู้แล้วเริ่มดีขึ้นวันนี้เราทานมากล่องที่2แล้วคิดว่าพอใจไหมคะกับสุขภาพที่เราได้รับในวันนี้นะคะ
รู้แหละรู้แหละ จ้ะ นี่มันก็คุ้มค่าดีนะไม่เสียดายหรอก
คิดว่าแพงไหมคะ
ไม่เสียดายเลย คิดแล้วว่าไม่แพงหรอกนะทำสุขภาพเราดีขึ้นมา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไม่แพงหรอก
สามีทักไหมคะ
เขาก็ทักดีผิวพรรณก็ดีแบบว่าความตอนนั้นเคยอ้วนเนี่ย
ค่ะ
เคยอ้วนน้ำหนักมันก็ลดลงนะ
ค่ะน้ำหนักลดลงด้วยนะคะผิวพรรณดีด้วยฝ้าที่หน้าจางหายไประบบประจำเดือนณวันนี้ปกติแล้วนะคะช่วงท้ายรายการอยากจะให้ช่วยฝากความในใจไปถึงคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะคะ
อืม ก็อยากแนะนำนะตอนแรกก็คิดว่าแพงนี่แต่เรายังไม่ได้ลองพอเราทานแล้วเราก็ดีสุขภาพเราดีมันที่จริงมันก็ไม่แพงนะอยากให้ซื้อลองกันแบบว่าเพื่อสุขภาพตัวเอง
ค่ะ
นะ
ค่ะคุณพี่สาครคะปัจจุบันนี้พักอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
แล้วก็ เลขที่12ถนนขุนศรีตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทางรายการต้องขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
คุณผู้ฟังคะและนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้ตัดสินใจเลือกรับอาหารเสริมสุขภาพแองเจิลไปดูแลบำบัดสุขภาพค่ะขอให้คุณผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะข้อมูลต่างๆที่ทางรายการได้นำเสนอไปนั้นก็เพื่อประกอบการตัดสินใจให้คุณผู้ฟังได้เกิดความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นค่ะแองเจิลอาหารเสริมสุขภาพที่ช่วยคืนความสดใสให้คุณกลับสู่วัยสาวแรกรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะปัญหาและความกังวลใจของคุณผู้หญิงจะหมดไปถ้าคุณได้ลองใช้แองเจิลโทรมาปรึกษาข้อมูลกับผู้เชี่ยวชาญของเราและติดต่อสั่งซื้อแองเจิลได้ที่สำนักอาจารย์โกเมนหงสาพยากรณ์โทร 081-019-9546 และ 086-328-1907 แองเจิลคือคำตอบที่ผู้หญิงทุกคนต้องการ